ไปหลังนี้ก็ที่เด็ดครับพี่น้อง ล่องน้ำก็คักเป็นจังไดจ้าจ้าวะ
โอ้กบเท่ากบเท่า
เอ้ย เถาปานใด่
ไม สามหลอด
มวย
ฮะ
อ่ะนี่หลังหนึงพี่น้องโอ้ยไปอยู่ตูบ
นั่งแต่เป็ดด้วยนะ
เอ้ย
สองตัวมันตัวน่ะ
สองครับพี่น้องหลังเนี่ย
สองหรือสาม
เอ้ย
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย สอง
สองแต้ม
นี่เนี่ยขี่ได้ไล่กบกล้าเขาซื้ออยู่นี่ไหม
มีกบอยู่ ว้าย
<laughs> ปึ๊บนี่อยู่ตัวหนึ่งครับผม นี่พี่น้องเดี๋ยวไปดำๆครับพี่น้องบักเถาบักเถา บักเถาเลยเนี่ยนั่งปูดเลยเนี่ย นี่ปึ๊บ เดี๋ยวพี่น้องจานนั้นหายไปไหน
หัวปลาคอ
FC เฮาหลายคนสงสัยนี่แหละครับเพิ่น <laughs> บ่ต้องสืบแล้วว่าหยังบ่ต้องบอกหรอก
มันได้เวลาเลี้ยงไก่แล้วครับพี่น้อง
เป็นสู้
เปลี่ยนอาชีพจากไส้เบ็ด
ปีใหม่นี่ออกสายแดงหมดเลย
มาเลี้ยง ไก่ชนครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาถามเนี่ย ซื้อค่ายบ้างไหนก็
ซุ้มเพชรนมผง
ฮะ
ซุ้มเพชรนมผง
<laughs> ขายวะเนี่ยห้าเขาถาม
ขายบ่แพงครับตัวละ 500มาเอาไปเลยครับไก่ใหม่ๆไก่ใหม่ครับ
เด้อ ตัวจักบาทก็
ตัวละ500ขายบ่แพงครับ
เอา
เอาเลยน้ำขาตรงดีบ้าง
ตัวละ 500
ค่าส่งบ่รวมนะครับเด้อ
ตัว500มาเอาเองติ
500มาเองครับ
ข้อไก่ตีก็ติดต่อมาได้ครับเดี๋ยวเอาเฟซ เพิ่นให้ผู้ใดมาไก่ตีเนาะมีรอยของแท้ละ สบาครับสบาผมก็บ่รู้จักหรอกว่าแต่เขาเบิ่งเลยดอกไก่ตี
โอ้จักกะปลาคอเป็นไหนเนี่ยมาดูนะ
รู้จักแต่ปลากับกบละ โอ้โหป้ายสนับสนุน
ตัวใส่นี่
ไปมาหาใส่เบ็ดใส่แหนบครับจานบิ๊กเลยพี่น้องไป
เกี่ยวไป
ต้องใส่หมองเกี่ยวเขาก่อนเอาบิ๊กสวัสดีพี่น้องนะโอ้ยลืมทักทายเอา
สวัสดีครับ
ลืมหวัดดี ไปแจ็คไปน้ำรถเกี่ยวเขาก็แหละ
ไปอาลาดแล้วเด้
ว่าจะเกี่ยวเขาเล่าด้วยหมดแรงเดี๋ยวเขาใส่แหนบแล้วเขาค่อยแวะไปเบิ่ง ไปหากวนไหมแจ็คน้อยเมื่อคืน
ไปคุณภาพเมาหัวปลาคอหมดเลย
ได้ใส่รถพ่วงไว้แล้วหลับข้ารถพ่วงแล้ว
ไม่แจ็คอะ
อยู่หน้าย่าหน่อยแล้ว
เดี๋ยว
โอ
พูดอะไรเกี่ยวนี่เลี้ยว
้จังครับ
ของแก
ไปบ่ได้พี่น้องแหนบเฮามื้อนี้จานบิ๊กก็สิใส่น้ำเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปฮอดหมายเฮาค่อยเบิ่งแหนบจานบิ๊กนี่เป็นตาอำกบขนาด
ว้า
<laughs> เป็นตาหลอนครับ
เอาเวทีเหรอ
เขาเหลืองมาแล้วครับบ้านผม ประมาณอาทิตย์นึงเกี่ยวแล้วหมดเลย
เดี๋ยวอยู่เจ้าบ้านขายรังเจ้าบ้านก่อน
เอาฮอดไม้แล้วพี่น้อง นี่ละ ทุ่งนาอัน เหลืองอลามงามตา
ขั้นเอาต้นไม้ออกก็สีงามกว่าเยอะ
บรรยากาศ
ต้นไม้หลายโพด
ก็ทุ่งเทว่าเข้ามากับ FC อำเภอหยังก่อนอำเภอพุทไธสงล่ะพี่น้องนั่นเถียงนาจะพูด แต่เข้าไปบ่ฮอดครับเถียงนาอยู่มุมโค้ง ฝั่งนี้เป็นคลองเนาะ เขานี่ก็เหลืองครับแล้วครับโอ้โห งามขนาดเขาสิใส่แถวนี้ครับนี่ ท่านี่มันก็เป็นห้อง ถ้าพุ่นก็เป็นห้องครับห้องกกตาลลงไปพูนละเนี่ยบางกกตาลมาเขาใส่เบ็ดละพี่น้อง
จอนยำตั้ม
แล้วมึงแต่ว่าน้ำขวัญครับแถวนี้น่าจะคืออยู่เนาะ เนี่ย มาเดี๋ยวรีวิวเนี่ยอาจารย์บีก่อนไปแต่อำกบ <laughs> โอ้ยมึงที่ละพี่น้อง
ของแท้จังซี่ล่ะ
นั่นแหละมื้อนี้เพิ่นมีที่เด็ดเพิ่นใส่โฟมพร้อมครับ ใส่โฟมก็ได้การอยู่โอ้โหเนี่ยไปงามคักบ่ จักหลังก็
12มั้ง
12หลัง
แม่นบ่บุญ เออ12
นี่ต้องเจอของเขียวครับของเขียว นี่มันต่างกันอยู่เด้อพี่น้องคนละขันเด้อฝีมือ
เฮ็ดใส่บ่เฮ็ดขายเนาะ
<laughs> งามกว่ากันอยู่ของผมสีนิ้วกันครับนี่พอ
โอ้ปวดหลัง
เบื้องหน้าตาใส่กันรถพี่น้องนี่ ไปเนี่ยมื้อนี้เป็นปลาเข็งก็ครับ นี่ละปลาเข็งแต่ว่าผมสิเรียน ปลาเน่าพร้อมครับมื้อนี้สองสูตร โอ้ ไม่ยัง
น้ำอมฤต
มันก็ขวดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเด้อโอ้ โซล่า
โซลาร์เซลล์
จานบิ๊กเหรียญโซล่าเซลครับ
ไว้เติมน้ำไว้เติมรถได้เติมคน
เติมข้นไหม เอาเนี่ยครับเนี่ยเผา4 นิ้วเนาะ งามๆจากไข่สารเขียวครับผม มาเดี๋ยวมีเวลา เดี๋ยวสิส่งไปให้ผู้ใดมักใส่กบผมจัดให้หมดครับ สำหรับท่านที่ทำ YouTube เดี๋ยวจัดให้พันผลกับ
โอ้มาพอดี
พัน ทนอยู่พันทนสายเสียบ เดี๋ยวจะจัดให้อยู่แต่ว่าตอนนี้ คิวตุ่มปลาไหลผมมันยาวอยู่ผมเลยบ่ได้ มีเวลาเฮ็ดปานใด
โอ้จัดให้พันไก่นะเป็นพันไก่ใส่
จัดให้เบิดพันไก่พันแดดมัน
เป็นพันไก่ใส่
มาอีกแล้ว ผู้ติดตาม <laughs> มาบรรยากาศ
คือเก่าแล้วพี่น้องมาบรรยากาศ
มาอีกแล้ว ทักทายพี่น้องเนี่ย
ดีครับ
นี่
คือเก่าแหละ
พอได้มีแฮง <laughs> มาหาถอน <laughs> ไปเดี๋ยวนี้คำเติบเลยเนาะมันไปหาอาจารย์อันมาแล้วมันก็เลยคำเติบนี่
เอาก็มีเหล่าโทรมานำนี่
ไม้เด็ดเลยล่ะนี่เกี่ยวเขาแล้วไปเดี๋ยวเฮาลงไม้อีกทีนึงครับ
กินทีละซ้ำนี่เลยติ
อะ
มันมีขวดน้อย
ซูมือขวดละ 0.5 ลิตรมื้อนี้ดึกมาขวดละ6 ลิตร
กินหลายเด้อทะลุเด้ เอาทะลุหลายแล้วเด้อ
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนพี่น้อง
ไป
หลังเดียวเด้อพี่น้องประมาณนี้ครับใส่ง่ายๆง่ายๆเลย กับปลาเน่านี่แหละนี่ปลาเน่าปลาสดน้ำปลาตายก็มี ใส่ง่ายครับพี่น้องไม่ต้องแต่งหยังหลายดอก มันมีกบในมันก็เข้า คันว่ามีน้ำหมายนี่นะ ท่านหันนั่งเหรียญปีเด้อ เอาจากผลงานเพลงนั่นน่ะดังไป ฮะ หันมาเบิ่งนะ <laughs> นั่งโปปี <laughs> เฮ็ดปีเหรียญ แต่อาจารย์วิกเอาได้หลังแล้วน่ะ สองแล้ววะ จุ่มคักหลาย <laughs> ตอนนี้เป่าปีแล้วเนี่ยเอา <laughs> มวนกุ๊บ <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวสูตรปลาเน่ากับปลาสดเฮา เฮ้ย บินใส่วะได้นี่บ่ บ่แม่นนะแม่นบ่วะ
เฮียมึงนี่เป็นป่วยเลยวะ
ไปเดี๋ยวขอใส่ก่อนพี่น้องคำละ จานพี่กันเร็วๆเลยใส่ไว้ขนาดเด้อ เด้อในถุงไผ่น่ะของเที่ย ไปลุ้นกันมื้อเช้าครับพี่น้องมันหมาตัวหนึงยองแนบเฮาครับใครอยู่มันบ่กัด
มาเนี่ย
เนี่ยหลังแรกเฮาใส่ไปเนี่ย
ย่านคนหนีมันมาแหบนี่ดิ
หมาแม่ลูกอ่อนครับ คาบรอบขึ้นมาไปทั้งโคก เฮ็ดขู่หลูอยู่ใครอยู่มันบ่กัดจังหวะเนาะ ไปผมก็ใส่ไป ตกปูแล้วโคกตาลพี่น้อง ปูนโคกตาลพุ่นละแต่ว่าหมามันแล่นไปเหนือมาหั่นน่ะ
มันมาปองพุ่น
คิดว่าสิมุนเบิด
นั่งตรงความมือจังไว้ขอบ้านเนาะนั่งมุนก่อน
บางว่ามันคงสิบ่กิน
เดี๋ยว
ปลาเฮา ของผมมันเงียเหม็นเลยมันเล่น เขาดังหมานะ <laughs> ไปครับพี่น้อง แล้วมึงจักรอบนึง คือบ่ นั่งเบิ่งหมากันมันจะเรียนหอดใจบุ
มาละปองนี่ดิ มันหมายของหน้าถุงหันบ่
ฟ้าก็คึมๆเด้
เลยปลาอยู่ข้าไป
มา
หมาอย่างไร
ตะเวนก็กำลังสิตกดินครับ ใส่บ่โดนครับใส่แนบ10กว่าหลังข้าวเดียว สวัสดีตอนเช้าครับ บรรยากาศหนาวๆหน่อยหนึ่งคึมๆแม่มจ๋า แม่ม แม่ม อู้ เขียนคิวมายังกุ ไปเดี๋ยวยามห้องจานบีก่อน ของผมนี่มันจะถือกบก็ถือหมาเดี๋ยวเขาค่อยมาลุ้นอีกเทียนึงครับพี่น้อง ย่างกัน หลังแรกแหกหมาน เนี่ยคือได้แต่กระปู แม่ม หนีบดังจุ่มเนี่ย นี่ปะ โอ้
คือมันเนาะ
มาใส่เบ็ดก็เห็นอยู่นะกบไหม
คือมันกบไป
มันจะโฟมขาวหลักๆคือเก่า
สิเวลาที่สิบพวง
เออใส่เนี่ยบ่หมายเลยดิ ผลหลังหนึ่งโอ้ยใส่ไก่กันโพด
อ๋อ
ให้เดียว13หลังดิ
เป็นขายงานตรงนี้
จ๊ะ
เออ ตัวนี้
เอ๊ะ
ตัวน้อยแท้ตัวขม
เอ๊ะกบอ่ะโอ้นี่
กินมาเจียงแหลงสอง
นั่นละหนึ่งตัว
ตัวทออย่าง
น้อง สองตัวปนนั่นไหนมัน ไปต่อไปครับ เอ้ย
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สอง
สองแต้ม
นี่เนี่ยขี่ไล่ๆกบกล้าเขาซื้ออยู่นี่ไหม
ว้าย
เอาเอ้ยโอ้ตัวงามอยู่พี่น้อง โอ้ มานี่แม่น
ยางเคียงทางคนอยู่
ห้อยกบบ่นี่ต้องห้อยนกเด้อ มุมนี่มันคืออยู่แล้วนี่ ใส่ เกียร์นี่ไม่ได้ใส่ดิ หลังหนึ่ง
ใช่ป่ะ ที่สุดนะวะนั่นน่ะ
ปกติหลังหนึ่งปูคุยอยู่น่ะแม่นบ่น่ะ พวกคักพวกแน่เด้อ
หมาหิวเขา อ๋อเพื่อนห้อยนี่
มีปะ อันนี้บ่ถือครับ
ห้าบ่
อ่ะหลังนี้มีรุ่นที่สุดมันอยู่ใกล้สางครับ เฮ้ยลิ้นอยู่ลิ้นอยู่ปลาคือกบ ฮะ โอ้ยหลังนี้มันเป็นคือได้ไหม
เรื่องของกูมูตรงนี้
นี่สางไหมกบกูบ่มีว่ะ จึ๊บ นี่สางเขามาใส่เบ็ดสุเทียเหรอพี่น้อง หากินแต่คันแท้เก่านี่แหละ พุ่นเถียงนาอยู่พุ่น แล้วนี่เลี้ยวไปส่งดำๆครับพี่น้อง นั่นวะ คือเลยดิ ฮะ นี่ยังกระปูตีดำๆโอ้แม่นโอ้ยใบใหม่ บัดมาใส่เบ็ดเห็นหลายๆเลยพี่น้องนางน้ำหองรถนี่ไหม
เต็มอยู่ดิ
มันมีกบว่ะไปใส่เบ็ด กลับขึ้น อืดเสียงปลาไหมปลาก็ยังว่าโดดมีวะ ฮะ โอ้ยฟ้าวหลายแท้ มันไปหาปลาเหม็นหมดแล้ววะทั้งพุ่น
ใหญ่ ของก็สด
เออปลาสวบนี่ไหมตัวเป็นโลวะ
ปลาสวบ
เออ ใส่ไปหมองสิไปถือบักเถาเลยเนาะ กบไหม
หนามันหมดใส่เบ็ดอยู่เนี่ยมันใส่เบ็ด
ที่เป็นในคว้างพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสดีๆกันคว้างนี่ปลาหลายเลยครับ ปลาดุกอยู่ตัวใหญ่ เถียงหน้าประจำข่ายเขา นี่หนึ่งหลังครับ น้ำมันบ่ขวัญปานไหนพี่น้อง คือว่า ฮะ สองเฮ้ย
ตัวหน่อยแต่กบเลย ดู
บักเขามาเขาหลังละสอง เปล่ามาตั้งกวงตั้งไกล อยู่ให้เดียวนี่แหละพี่น้องท่านได้ไปใส่เลยนี่
มันมีเกียร์
ฮะ ไปเอาหลังนั้นก่อน ไปเรื่อยครับพี่น้อง
มีอยู่สามคนนะ
ฮะ
ทางนี้สามคนนะ
ถามไปพุ่นน่ะ ประตู บ่ไปดอกไกลโพดเดี๋ยวยามตรงนี้กัน นี่หนึ่งหลัง เอ้ย บ่มี กบคือห่างเด้อวะแต่น้อยๆมาหลายคือแค่กบนะ
ไม่สอนข้างล่าง
ต่อครับพี่น้อง ตะกี้ใส่เบ็ดกับ FC เฮามันหลุดเบ็ดอยู่นี่เด้อตัวหนุ่มบักใหญ่ บ่อยู่บังเก่าหรอวะมันโดนโพด
โดนโกนจงโปง
เฮ้ย โอ้โห ดำๆ หลังนี้ตัว เนี่ยมันหลุดเบ็ดอยู่นี่แหมตัวใหญ่หนึ่งเลยกบใจเอ๋ บ่มี ว้า เป็นไปได้เดี๋ยวหลังเดียวอยู่พุ่น เดี๋ยวอยู่พุ่นหลังหนึงเด้ ไม่เดี๋ยวไปเอาไปหันก่อนเดี๋ยวค่อย พยายามมื้อนั้นมาเดี๋ยวค่อยขี่รถพยายามหลังสุดท้าย ไปของผมครับบัดนี้สูตรปลาเน่ากับปลาสด เดี๋ยวหมู่บ้านหมากระทืนมาแล้วหลังหนึ่ง มอไซค์ไปว่ามันยามก่อนเฮาหรือบ่ เอ้ยมอไซค์มาพี่น้อง ไปหลังแรกแหกมันนั่นแหละ มิดอิมซิม
เดี๋ยวสอด
บ่คือ บ่มี บ่หมานกับผมหลังแรกก็ได้ ไปโอ้ยแม่นเพิ่นยามก่อนเฮาบ่ล่ะบ่ สั่งเรียกกันใส่หยังไว้มีคนมาก่อนนี่ บ่มีรุ่นว่ะ
อยู่ในบ้าน
หลังนี้ครับพี่น้อง
นี่
เฮ้ยเฮ้ยแต้มแรกแหกมันครับมาแล้วนี่
ใครอึ้งลึงวะ
ใครเองเด้ปลาหลายปะน่ะ กินอยู่ทั้งคืนตัวงามอยู่พี่น้อง ไปหนูกัน
โอ้เห็ดหูสิก็ดีเว้ย
อู้หลังหนึ่ง
คือไงเว้ย
หลังนี้ทรงแปลกๆว่ะ แปลกบ่
กูเป็นกูจ้ะ
หมายองแล้วนะหลัง คักๆเลย
เอ้ยมีกบด้วยโอ้ย
ดูบ่หญ้ามันออกมา โอ้ยกระปู
จะสิบหลอด
เอ้ยว่ามันกบ ไปคุณพี่น้องน้ำหองอดหลอด
ฮะ
อ่ะนี่หลังหนึ่งพี่น้องโอ้ยไปยี่สูบ
นั่งแต่เป็ดนี่
เอ้ย
สองตัวเหมือนกันน่ะ
สองครับพี่น้องหลังเนี่ย
สองหรือสาม
สอง
โอ้สอง
เอาหลังน้ำ โอ้ปลาย่างหลายนะมันเสร็จแล้ว
ตัวใหญ่
หลังนี่นะมีรุ่นที่สุดเพราะว่ามันเป็นหม่องน้ำไหลเข้าไหลออกพี่น้อง มีวะ ไปทางไหนอีกหลังหนึ่งครับโอ้ยหม่องหลังนี้ นี่บ่ถือครับพี่น้อง แล้วว่าปลาเข็ง นี่บ่ถือว่า
โอ้ย
น้ำมันยังไหลไปหน่อยให้นี่ก็น้ำเต็มอยู่
หลายแล้วรู้สึกนะยังกูต้องเป็นสองมือสามมือนึงอ่ะ ว่านี่เนี่ยให้เขาคิดอยู่ว่าบอกเขาเกี่ยวเขาเนี่ย
ฮะ นั่นมาคือเดี๋ยวเอาไว้ตาหลัง
ตาหลัง
ตานี่เก่ง
ใส่อีกนอกบาทเนี่ย อยู่ให้พี่ แป้นนี่น้ำไหลลิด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 
คือ
โอ้ยเดี๋ยวไปสอดจางปังอีก น้ำไหลครับพี่น้อง
อ่ะเนี่ย
หลังนี่ก็มีรุ่น 100% สิถือกว่า
ดี
เฮ้ยหนึ่งหลอดครับ ตัวงามๆ
เอ๊ะ
เย้ ฮะ
นี่สิคืออยู่
คืออย่าว่าจะฟ้าวไหลไหม
ไป
ไปพุ่นใส่หอดอกตาลพี่น้อง มีหลังหนึ่งครับพี่น้องใส่หาไม้ไปก่อนว่าหม่องใดมันมีบ่มี เปิดผากั้งน้ำใสติ้งๆ ฮะ
จะมีอย่างเด่น
น้ำมันถั่วให้น้าอยู่เนาะใหญ่กันโพดกบเดี๋ยวน้ำคอนๆนี่งามกว่านี้อยู่พี่น้อง หลังนี้นี่แล้วกลับไป มัวใส่มาที่แรกครับสามหลัง ไปหลังนี้ก็ที่เด็ดครับพี่น้อง หลอกน้ำก็คักเป็นจังไดจ้าจ้าวะ
โอ้กบเท่ากบเท่า
เอ้ย เถาปันได่
ไม สามหลอด
ไม่ โดนแล้วพี่น้องสาม ปลาบ่ยังเลยวะ
สาม
บุ่มเอาหน่วยบักตาลทับไว้เสร็จแล้วมันเลยบุ่ม โอ้ได้การ
นั่น
นี่ครับน้ำรองน้ำมันมีโอกาสถือ 100% โอ้ย
คือว่าโดดว่ะ
ถือไปซ้ำถือหลังเดียวขี่คุยเสย
ผมพาเล่น
นะ
มีเป็นผีขากวะ
โดนบักเขา นี่พี่น้องบ่หาแต่ใส่เหล็กดอกแนบเขา
โอ้
มันอยู่ถือตัวใหญ่มาได้กบนี่มันมีการหลูการเหลือดอก
จะเด็กอายุ
เต็มเรียบอันเนี้ย งามๆเลยครับท่าน
เดี๋ยว
ไป
สุดยอด ทั้งนี้ทุ่มเลย
เรียบร้อยครับ
โอ้คุ้มค่าหลังไทยเลย
เต็มอันเนี้ย ยี่สามหลังครับผม
มันหลังสุดท้ายมา
ในงานกลับขึ้นกัน หมานกบเถาแล้วมือนี่ งานนี่สบายพี่น้อง
ไม่หนู
บ่มีหรูบ่มีแตกบ่มีกัน
คือได้มีหนูมาจากวะ
แต่เกาคูนี่ได้หนูอ่ะ
แต่มันหูหนูคนบึ้ง
มีสุปีหนูอยู่นี่หน่อไม้
ที่จังฟองหนูเลย
ต่ออยู่ค่าครับ ย่างเบื้องไว้ครับ หนูนี่พี่น้องมีขวยหนูอยู่
ฟองหนู
ยังกลทรงใหม่ๆเลย ตื่นรถเกี่ยวเขาเลยรถเกี่ยวเขาว่างมือสองมือครับ
มันหมุนไปวะ มันหมุนนี่ แต่ว่า
นี่ซอง
มันหมุน
มันหัวก็เห็ดซองไม่อยู่
เออนี่นั่น
เว้ย
บอกว่าไปเปลือกไว้นี่
โอ้หนูอยู่นี่ ซองหนูกับหายากดอกครับหนูบ้านผมโดนๆพอหมองหนึง
ฟองนี่นี่ฟองนี่
ทางมัน ทางมัน เดี๋ยวจานบิ๊กมาจัดมื้อแลง
ผมบอกแล้ว โอ้หนูมันปัดก่อนที่ตรงไหน
ขอนอยู่นี่เด้มันจะไปอยู่ไสคันแท้มันก็เปลี่ยนเบิด กล้วยหนูพี่น้อง
เดี๋ยว
ละเดี๋ยวยามมึงอีกก่อนครับ ก็พยายามแนบเขา โอ้ยางไปยางมาผมพี่น้อง หนูใหญ่ครับ
โอ้มันเด่นจนมุนในตัวนี่หมาไหม
หมากุดจนมุนเดเลยโอ้ย
เกี่ยทั้งเดียวคุดมุนมืดวะ
ไหนแม่มกุดเป็นคือเขาบ่
โอ้ดีๆหรอ
มันอยู่นี่ละ เอาได้บ่หมาเอาบ่ได้หรอก มองออกหลายเพิ่นหกกับหก ตามหลังครับพี่น้องพยาบาลก็เปิดเพลงแห้งๆต้องเป่าไทยจังหน่อย ใจอี ปึ๊บนี่อยู่ตัวหนึ่งครับผม นี่พี่น้อง ไปเรื่อยๆหน่อยครับเสียงเพลงแห้งพด หลังนี้ส่งมืดๆครับพี่น้อง คือว่ามืดปลาคือมืดอหย่างนะ มันเท่าอยู่บ่
โอ
โอ้้นี่วะ หนึ่งตัวครับ ไป ไปเอากับปู ไปนี่ละหลังถ่ายอยู่รอรถเหรอพี่น้องบ่ทันจามอยู่ หลังมัน <laughs> มันบ่เป็นตะคือเลยมันหมามันคาบออกมาแล้วทีนึง
เนี่ยปานอยู่
ก็โยนบ่ไปเล่นงานน้องอยู่ตั้งหุ่น โอ้ยยางยากลม นี่เดี๋ยวไปดำๆครับพี่น้องบักเถาบักเถา บักเถาเด้เนี่ยนั่งปูดเด้เนี่ย เด้โอ้บ่เถาบ่เด้ โอ้ถือว่าหมานแล้วครับ
ปลาเก่งอะไรอันสักเบิด
ไปพุ่น แอบจานบิ๊กของอยู่พุ่นท่านเอามาอยู่ เดี๋ยวหลังนึงของจานบิ๊กอยู่หลังฝากของพุ่นครับเดี๋ยวขี่รถไปยาม เอาข่อยมาเทอีกทีนึง
เอานั่นเต็มเอียด
แมมแมม แมม บักแมม <laughs> ไล่รถเพิ่นแต่สักนี่เลยมักหยอกก็คือว่าเงง แมมแมมแมมเอาบรรยากาศ ยามตรงครับพี่น้องพญาเวียดคือเก่าเนี่ยแหละ <laughs> พญาเตียงน้าหมัน
ถามว่า
โอ้หลังละตัวสองตัวข้างหลังก็บ่ถือ ใส่มาใส่กบ
เป็นธรรมดาเนาะ
พี่น้องเตียงน้าเขามาไทยทำหลายรอบแล้ว โอ้นี่ตะเทา จานบิ๊กพยายามแนบอยู่ถือว่าบ่ถือโอ้ยขามมาได้บักไก่ยังบ่ถืออยู่ โอ้กบมันอยู่ทางพุ่นพี่น้องนี่แหละใส่หาหม่องไว้ครับ แต่เก่าแถวพี่ก็หลายตั้งแต่มาใส่เบ็ดตัวสำนีมือกับกบหลายครับ
ต้นดีว่าไปเก่งไข่
ใส่
มาตายได้สองตัวเนี่ยไปเก่งไข่
น้ำมันใสน้ำมันไหล
ยืนมองกล้องเลย
ถ้าน้ำบ่ไหลนี่ ตาย ตายเดี๋ยว ไปเทกบครับพี่น้อง บรรยากาศน้ำไหลจอกแจ๊กจักจัก อันนั้นบ่ถือดีตรงนะ โอ้ปุ่นนอนเล่นขึ้นอยู่ปุ่นพี่น้องของแท้ ปุ่นปลาไหลใหญ่ ถือปลาใหญ่แท้บ่
บ่
บอกหอยเลยดิ
เออ
<laughs> อันนี้ก็ดิ้นอยู่
เรียนแล้วก็คือ
เนาะไป นักๆนี่บอกหอยดิ <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเทกูก่อนเดี๋ยวก่อนมาเบิ่งของเพิ่น เอาของผมก็โดนมา2 4 6 7หลังครับพี่น้อง จักตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา10ตัวครับ7หลังเปล่าอยู่4 11หลังนะของยานบิ๊กถึงจะหลังก็3
ถึงสามหลังสี่ตัว
4ตัวดิ ถือว่างามอยู่นะครับเนี่ยบักเถาครับเนี่ย ตำรวจบักเอฟบักเอฟ
มาตรฐาน อันนี้อีกตัว
ของจานบิ๊กพี่น้องได้หาตัวครับเขามา3หลัง
8 10ตัว
สู่ปลาเนาบ่ได้ปลาเนาเขาดีกว่าพี่น้องเพราะว่ากินมันแห้งเนาะ
ปลาเนาเวิร์ก
อันนี้ใส่ปลาสด มันบ่ได้กินปานใด มันเต้นขึ้นไปหาผมเบิด เอาเทครับพี่น้อง
มันถือกินเหม็นหัวทั้ง
จานบิ๊กบ่เทครับเทแต่ของผม
ว้าว
แต้มครับ 2ไปพี่น้องแค่2โอ้อ้วนครับอบเจ้าเนี่ยมันกินปลาหลาย อิ่มเลยอ้วน
บ้านไปใจเงี้ยยี่เดียว
ตัวใดบ่ได้กินปลากัน ต้องจ่อยๆ ไปขายน้ำหนักดีขนาด
คุ้มค่าก็ใส่เป็นเงิน
ยัง น้อยเนี่ยก็ยังมีนะ เอาเบิด ว้าว จับ เต็ดเต็ด เก็บตัวนึง อันนี้เป็นตะนายเลยตีนักปลาเข็ง นี่บางโลนึงเหรอพี่น้องสั่งมาไป
สั่งเลยเด้อ
สั่งมันก็เขาสิว่านักน้ำปลาก็จะไปอีกแหละ นะครับพี่น้องกบเฮา เก็บอยู่
อันนั้นเจ้าไม่ใช่
นั่นว่าในกล่องเอาตาสั่งมาสั่งมั้งพี่น้อง เปิดตัวกลาง เออกด เดี๋ยวให้มันอันก่อนให้มันจะขึ้นตังให้มันขึ้นศูนย์มัน ขึ้นไป กดต่ำ
คือว่าขึ้นทำไม
เฮ้ย
เหมือนคือเก่าอยู่
นี่อ่ะศูนย์ๆหน่อยได้อพี่น้อง
เอาแต่นี่นะ
ขอต่ำๆอีกเลยตัว
อันนี้นะ
อ่ะเอามา
แม่นโล 3 หมดแล้ว
โล 3ครับพี่น้อง อ่ะถือว่ากระสัง 3 ขีดได้โลหนึ่ง
ประมาณนั้น
ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับ ช่วงนี้มัน
พอแล้วครับ เช้าเช้าแลงอยู่
อันนั้นมันห่างอยู่กับกบ มันบ่ทันขอนกันปานใด สุดท้ายนี้ทีมงานเฮาก็สิขอตัวลาพี่น้องกลับบ้านกลับซองซะก่อน
หาเห็ดบ่งดอกบ่งหนูกัน
<laughs> จังสิกล้าเขาเนาะ โอ้ย
โอเคครับ
ไปก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ช่วงนี้ก็สิเป็นไส้กบแน่ ไส้เบ็ดแน่ครับพี่น้อง แต่ว่าสิไปทางกบหลายๆกว่า เพราะว่ามันเข้าฤดูกาลแล้วครับ ไส้เบ็ดมันขี้คร้านหาเงี้ยพี่น้อง มันต้องเสียเวลาไปจับเขียดอีก เป็นเวลา 4-5 ชั่วโมงจังสิได้พอใส่เบ็ด ก็มีคอมเมนต์ได้ทักทายเข้ามาได้ครับผม สำหรับ FC เฮาผู้เก่าผู้เดิม ก็ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้เฮาก็สิขอตัวลาไปแล้วครับ โชคดีมีชัยทุกท่าน ร่ำๆรวยๆครับผม สวัสดีครับ
ครับ
บรรยากาศ
อบอบ
เฒ่า
เฒ่ากบเฒ่า มาสั่งเดี๋ยวหลอดมาเถอะเด้อ <laughs> ตอนนี้คนใส่เบ็ดกบมา
หมูเอ็ดเลียด